ดีเขาสิมีผู้มาอยู่น้ำเขาบ่ อันลำซิ่งอยู่ทางพี่เด้อ
อันสิขออนุญาตบอดอยู่ค่ะว่าอย่าเอาแต่เด็กหน่อยไปอยู่วงสองนะคะวงหนึ่งนี่มีแต่ผู้เฒ่าเด้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเย่ๆขอถามเนี่ยบัดนี้
เออ
เป็นหยังคือใหญ่ผู้เฒ่าไปอยู่วงใหญ่
เอา เปลี่ยนแนวเนี่ยเจ้าล่ำมามีแต่เป็นเด็กหน่อยแล้วเอาวงหนึ่งมีอันเด็กหน่อยน้ำเนี่ย
พ่อการใช้นี่ผู้แรกเลย
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
อะค่ะพี่น้องคะแยกฝั่งนะคะอันนี้เบาอีหลีนี่เป็นเบาหลี
เห็น แล้วเฒ่าเด้อสิแล้วก็เปรี้ยวอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เอาแต่อายุดอก
เออ
แอวแล้วก็ยังดี
อย่าว่าเด้อเวลาเขาไปแสดงยามใดอยู่วัดเล่านั่นแลนมาสั่นเด้อเห็นว่าก็ได้
โอ้
อันนี้ความจริงมาบอกเล่นแล้ว
ย
เอาก่อนอื่นค่ะพี่น้องแยกฟังให้รู้เลยค่ะแยกฝั่งจริงๆนะคะนี้ประชาสัมพันธ์จากคุณครูนะคะ
ค่ะ
ผู้ใด ที่ออดิชั่นส่งคลิปแล้วนะคะให้มาอยู่ฝั่งทางนี้ คนไหนที่ไม่ได้ส่งคลิปหรือว่าออดิชั่นหน้างาน ฝั่งทางนี้นะคะซ้ายมือปอแปมแล้วก็ขวามือนะคะ แยกฝั่งนะคะพี่น้องคะเพื่อนซีเรียกเรียงลำดับคิว เรียงลำดับคิวค่ะพี่น้องแยกฝั่งนะคะแยกฝั่งสำหรับผู้ใดที่ออดิชั่นมาฟังนี่นะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะคะคนไหนที่มากับศิลปินนะคะ แยกไปฟังทั้งผุนก่อนค่ะข้างหลังค่ะพี่น้องคะแยกไปฝั่งทางนู้นก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเรียงศิลปินตามหมายเลขนะคะพี่น้อง ตามหมายเลขนะคะขอบคุณค่ะ
เว้าดังๆกว่านี้แน่พี่ก่อนก็ได้
เสียงเย่กับพี่ซ้ำนี่ละล่ะ
ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวบ่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเย่ไม้มันปั้นมืออยู่
เออ
สายตาเย่ไปใส่เอาตัวมา
อ๋อหูอยู่
ใส่
อ๋อ เจ้าก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะพี่น้องคะตอนนี้เรารอทีมไลฟ์มาอยู่นะคะเพราะว่าทุกคนต้องได้ออกไลฟ์สด
แมนค่ะโอ้ยสิไปสมัครใหม่อยู่แนวสิ
เอา
บ่อยากเฒ่าค่าวงแหม
สิมาเถ่าจะได้จากของเกิดมือวะ
นั่นแล้ว
ขนุงอิงออดิชั่นไหม ปอมแปมกับบออดิชั่นคือเก่าค่ะพี่น้องคะ
เป็นหยัง
การแพ้นะ
โอ้ย
มีนะศรีสะเกษนี่ศรีสะเกษ อำเภอเบญจลักษ์
นางเอกช่องเด้อปอมแปมอ่ะปีที่แล้ว
อ๋อเขาว่าศรีสะเกษเขามีศาลากลางแม่นบ่ค่ะ
แตกล้านเลยเด้ปอมแปมอ่ะ
อ๋อ มีแต่ศาลากลาง
ยอดวิวแตกล้าน
โอ้ยพี่ฮอตดีมูเอิญสามรอบแล้วก็ขึ้นมาบอกน้ำจาน้ำมูในรุ่นพี่ อันนี้พระเอกในตำนาน
อ๋อ
พ่อเข็มกมลชัยค่ะ
มาแม่พ่อมามามา
เชิญสองคู่หูดูโอนะคะพ่อเข็มกมลชัยนะคะ
เขาสิปล่อยให้เวทีเฮาว่างเปล่าบ่ได้เด้
ค่ะอันนี้พระเอก ในนามกรรมค่ะ เชิญค่ะคุณพ่ และกับคุณพีนะคะพี่วันดี้ทวีศักดิ์นะคะเชิญตรงนี้นะคะ
ปกติเรากับบ่ได้เฒ่าเด้แต่ว่าหลานเฮ็ดผู้ใดหลานก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เบิด เอาคือบ่กดตึงเนี่ยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะ อันนี้คือ
ก็เลยได้เป็นแม่ซ้ำ
รุ่นพี่ของเรานะคะพี่น้องคะสำหรับทางโซเชียล
อันนี้สิเฒ่า แก่ขาบกแล้วเขาต้อง อี
เชิญนะคะ
อ๋อ
อันเพิ่นเชิญตลกมาเล่นน้ำกันเลยค่ะ
มานี่
อันสามคนอย่างนี้ยืนเคียงกันเลยค่ะ ค่ะ เอาคือสี่
เออ
เอาเย้คนร่วมเจ้าดิ
ฮะ เนี่ยม
นี่ค่ะพี่น้องีคะ
บานี่
นี่คือผู้รับผู้ใหญ่ของเฮานะคะพี่น้อง
ว้า
เอาฝากพี่ฮอดดีค่ะสวัสดีพี่น้อง
ย่อเข่า
คือว่าให้มาถ่ายคลิปซื่อๆ
ถอดออกแน่แว่นตาเนี่ยอยู่ในโดมบ่แห้งแล้ว
คือว่าให้มาถ่ายคลิปซื่อๆเสร็จได้เดี๋ยวนี้ สัมทำไมสัมผัส
เอาเจ้าไปพิธีกรไหม
เอา
อ้าว
แต่เขาตกลงกันแล้วจังมาไหม
นี่ค่ะพี่น้องคะก่อนที่ฟังสามก่อนรวด
โอ้ย
ฮะ
อันนี้คือพ่อเขมกมลชัย
โอ้ย
ได้ก็ได้
พี่
พี่เข็มสะตัว
เขมกมลชัยนะคะ
ผู้ที่เฒ่าก็มูที่สุดในวง
ถือว่าเป็น บ่ได้เบ้าด้วยค่ะ
โอ้ย
พี่เขมกมลชัยนะคะหรือว่าทุกคนจะรู้จักในนามพี่ใหญ่ ค่ะใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาค่ะพี่น้องคะ
จะสร้างยายไล่ เจ้าทุกข์ไปมาอย่าง
เอา โยโบโยเอิ้นขึ้นมาถึงเวทีคืออย่าง
ใหญ่ ค่ะ
เออ
อันนี้พี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ
ครั บสวัสดีครับผม
ดีกรีสมัยแต่ก่อน
เดี๋ยว
แล้ว
เมื่อกี้แนะนำพ่อบ่ ลืม สวัสดีลูกๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านลืม เอาบัตรเอา
ต่อไป พระเอกนมนิสัยดี เออ
เศร้าบาทเศร้าบาท
ขอบคุณค่ะ
เมื่อนี้เป็นงานออดิชั่นแมันบ่ครับน้องแปมครับ
แมนจ้ะแมน
ป้าอันนี้คือนั่งอยู่นั่นมีแต่ทีมงานเขาสิมาออดิชั่นมื้อนี้แม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
คุณแม่นั่งอยู่นั่นกับแม่นติครับคุณข้างหลัง
โอ้ยเรามาน้ำลูกน้ำ
เพิ่น
เดี๋ยว
เต้า
พาลูกมา
ใส่แว่นดำนั่นไหมอัน
เสียเราไปเป็นแม่พญาบ่
ที่
เพิ่นพาลูกมา
โอ้ที่ว่ามันคุณแม่เราสิมาออดิชั่นไหม
เพิ่นมาให้กำลังใจลูกเพิ่น
ว่าอยู่ขันมันนิ้วเจียนคือสิ ป้า
พูดอันนี้พ่อพูดแล้วใจแว่น
ใช่ล่ะ
นั่นแม่นน่ะพระเอก มาสมัครออดิชั่นเป็นพระเอกผาแดง
ที่
เราหย่อมผมให้ไหลมาพร้อม
ป้า ออกแนวเกาหลีตัวนี้
แม่นพูดอ่ะส่งผมตั้งชมรมอยู่อ่ะคือ
แล้วผู้นั่งอยู่กลางนี่มาหยังค่ะนี่
นะ
เสียม่วง
ใส่ ใส่
มาออ
นี่
อ๋อ
ดิชั่น
นี่บ่ให้กระเป๋าเนี่ย
แมน
โอ้ยลงมาติดตามหามึง
บ่ เราว่าเรามากินของฟรีในโดม
วันนี้นะคะใครหิวข้าวเด้อค่ะพี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเหมามาฟรีนะคะ
ครับผม
แม่เอมี่เหมาวันนี้นะคะแม่ฮักน้องหญิงมากะมีน้ำนะคะพี่น้องคะ
ขอบคุณแม่มี่นะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทีมงานค่ะ
เชิญหิวกินได้เลยนะคะไม่ต้อง
ห่วย
ฮะ
เกรงใจ
มันเบาโดนผลมันเล่นเป็นอย่างนี้
เซิร์ชหิวตี
ลงในไป
บอค่ะก่อนสิไปนามาหลังนะคะให้เอื้อยให้อ้ายให้อ้าย
ให้น้อง
ให้น้อง
เอออันนี้ให้เอื้อย
ฝาก
ครับ
ฝากสำหรับนะคะความมีขอคิดมีคำแนะนำอะไรจะฝากศิลปินที่จะกำเนิดขึ้นใหม่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยโจ
กำเนิด
อยากให้ทุกคนได้
ไม่
ค่ะ
ขอคิด
เดี๋ยว โจทย์สมัยอย่าง
ผมคือปึกแต่ลูกพี่ผมที่ขึ้นบอก
อ่านให้ปึกก็ตุกเอาขอคิดเนาะ
ค่ะ
เอา
ฝากขอคิดสำหรับน้องๆนะครับผู้ที่มาออดิชั่นวันนี้
ครับผม
กันนั่นละคิดเอาเองซะ
ไงเดี๋ยว
เอากะที่ไม่เอากินไหนจังได
ขอเห็นเป็นทางการก็หันได้เห็นว่ากัน
กะที่คิดดีแล้วตัวจะพากันมาแหม่
แม่แก้มมานี่แม่แม่
ได้หรอ
มา
มาเป็นไงขึ้นมาเห็นหนาลาน้ำ
บ่ได้ได้ลีลาวดีลีลาวดีมาพี่
ขึ้นมาแม่ตาเหลี่ยม
เอาเบาต้อนทำไม
เออกะโอ้ยจักจีวังใดแต่ความคิดไหนความคิดมันเนาะเอาเป็นว่าอวยพรให้ประสบความสำเร็จกันแล้วกันผู้ใดมาออดิชั่นวันนี้นะครับ
ใหญ่
ยังบ่ทันฮอดบทโชว์ใกล้ได้เป็นตลกแล้วเนี่ยใกล้แล้ว
ต่อลูกพี่
ผู้ใดผู้ฮอดใจเรา
จักเดี๋ยว
ผู้ใดที่
ผู้ที่ตัดสินใจมาออดิชั่นวันนี้นะครับก็ขอให้สมหวังทุกๆคนที่มาเพราะว่าทุกคนตั้งใจมานะครับก็คือ ทุกคนที่มาก็คือว่าอยากให้สมหวังนะครับอยากเป็นหมอลำ
เวียนมากไหมหลวงพี่มันหมุนอยู่ยังสีได้
แล้วผมมันอยู่ในสมองเลยนะกำลังคิดเรื่องจากของ
อ้าวป่านนี้ยังมีเหลือให้กินอยู่เนาะ
แต่ยิ่งมาความคิดไปความคิดมันนั่นอันละให้สมหวังนะครับกับผู้ใดที่ผ่านเขามาแล้วนะครับก็ขอให้ตั้งใจเอานะครับมาซอยกันสั่งเพราะว่า
ตั้งใจเอาอย่างหลวงพี่
ตั้งใจเฮ็ดเอา
เป่าไป
ว่าจบง่ายว่ามือนี้ อนุมัติแล้ว
บ่แล้วแล้วบ่
มันเแล้วเจ้าเยอะสอบไปย้าย หอดใส่
ให้ตั้งใจเอา
ให้ตั้งใจเฮ็ดเอานะครับซอยกันที่ซอยกันสั่งนะครับขอให้สมปรารถนานะครับในความตั้งใจในบางคนก็ตามหาฝันเด้นะครับสาวหน่อยเป็นบันแม่นะครับหลายๆคนนะครับอยากที่เขามานะครับคนที่เขามาได้มือนี้นะครับก็ขอความแสดงความยินดีไปล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับเขายากอยู่เด้
แม่นตัว
แม่น
แต่ว่าประตูใหญ่ๆเขาง่ายๆที่ผมเข้ามาลูกพี่
สำหรับผู้ที่เขาแล้วไหม
โอ้พี่
เอาตัวบานเนี่ยเขาคิด
อันนี้คือขอคิดจากพี่ใหญ่นะคะพี่เข็มกมลชัยนะคะหรือว่าทุกคนเรียกว่าพ่อเข็มว่าเป็นว่าเล่าเถาได้พี่น้องค่ะเหมือนหยอกล้อกัน เบาเหรียญเบาหัวนะคะ
เท่านั่นละเท่านั่นละร่างสันเท่า
ต่อไปนะคะนี่นะคะพระเอกดีกรีนะคะอดีตพระเอกระเบียบวัฒนศิลป์
อย่าย่องไหล
แตงกี้
หาเว้าบ่คืออยากอายเพิ่น
อันนั้นก็อยู่
อันใดก็อยู่
อีหยังก็ พอวี
มุนอุยปุยบ่
พอวีไหม
ครับ
วีรพงษ์
ชื่ออีหยังก็คณะเรา
ศิลปินภูไทย
โอ้กูลืมเบิดละ
ค่ะสำหรับพี่ฮอดีกะผ่านชีวิตหมอลำมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก่อนนี่บ่เป็นคนนิสัยแบบนี้เลยค่ะ
โอ้เป็น เอ้า
อ๋อแล้วพูดแล้วนิสัยอะไร
เป็นยังไง
ใส่ยังไงล่ะ
นิสัยบ่ดีแม่นบ่คะ
แต่ก่อนจะเนียบมากในมุมมองที่ทุกคนเห็นแต่กี้
โอ้จริง
ค่ะ
โอ้ยใจบ่ดีเลย
ก็เลยอยากให้อายฝากขอคิดเกี่ยวกับการเป็นศิลปินเอาแบบจริงจัง
ขอคิด
ค่ะ
เอาแบบจริงจังความตายแล้ว
โอ้ย
อย่ามาเนี่ยเมืองหนักกูเด้อ
เอาละบอกบัดนี้
เอาแล้วค่ะ
ก็คือจังพี่เข็มว่าบางหันนี่แหละครับผม
เออคิดเอาเองแน่
ว่า
เออเอา
สั้นละเดี๋ยวข่อยบาน บ่ได้จริงจังโดนเลย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับ เจ้าหัวเห็นอย่างด้วย ไม่จริงจังจะจริงจังตัวเนาะ
เอาจริงจังหน่อยนึงเอา
จริงจังหน่อยนึงพ่อเนาะโอ้น่าลาละเด้อประเทศนี้ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่สิมาออดิชั่นมื้อนี้ ขอให้ได้เบิดทุกคนเด้อขอให้สมดังใจเบิด
เดี๋ยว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  ขั้นไหนเบิร์ดทุกคนเสียไปไปใส่เอา
ห่วยไปใส่แล้วแต่บอสแล้ว ว่าเป็นหน้าที่ของเฮาไหม
สวัสดีครูบีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
คณะกรรมการ
ผู้บีแล้วบางบี
อันนี้คือขอคิดแบบจริงจัง
จริงจัง
ให้โชคดี
ครับโชคดีทุกคนนะครับผมโอ้ดนตรีเป็นตาให้ซะ โอ้ย
เจ้า
นะคะพี่น้องคะว่าอันนี้กันจริงจังไปแล้วต้องไปจริงจัง
ละ
เอา
นี่พี่น้องเพิ่นสงสัยว่าพวกเขามายืนเว้าหยังย่ามใดออดิชั่นจังเทื่อ คือมันเป็นจังซี่
ค่ะ
เออว่า
ยังไม่ถึงเวลา
อืม
ตอนนี้รอถ่า
ทีมไล่
ทีมไล่สดประท่านในมาพี่น้องเข้าใจเลยนะครับ
ทาหน้าเก่าๆเดิมๆก่อนเด้อ
ครับผม
เบิ่งหน้าเก่าๆเดิมๆไปสักก่อนค่ะ
ก็เลยเบาถ่าซะได้ลูกพี่
เออ
ครับผม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งอยากให้คำนึงถึงเด้อค่ะพี่น้อง
อะไรครับ
ขั้นพานเขามาแล้วก็จะเป็นนิสัยแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยว
นิสัยแบบไหน
แปลว่าเราบ่รู้เรื่องเนี่ยนะแบบตลก
โอ้
ตลกส่วนมากเราจะอบอุ่นครอบครัวสาวอบอุ่นส่วนมากจะมีแต่ตลกค่ะมันก็เลยหานางเอกพระเอกอยู่ตอนนี้
เห็นหลายคนอยู่ได้พ่อมีแววเป็นพระเอกนางเอกได้หลายคนบางที
เออนางเอกอะไรไอ้เบิ่งแต่นางเอกได้ส่วน
โอ้ยก็จะเอาคนอื่นเป็นนางเอกไง
ใจเย็น
ก็จะเอาคนอื่นเป็นนางเอกนี่
เอาไป
เอาเขาเป็นนางเอกก่อนนี่ไม่ได้เป็นนางเอกก่อน
ๆใจเย็นๆลูกสาว
อีแหลกอีหลากับว่าพ่อกับว่าอีหลาเป็นนางเอกแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาหาเริ่มตลกแล้วไหม
ไหลหาดกันเบิด
ได้หาดกันเบิด
ใจเย็นๆเด้อครับพี่น้องทุกคนเฮา เออเอา
เดี๋ยว
ค่ะ
จังใดก็เดี๋ยวนี้
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับพี่ฮอดดี้
ครับผม
สองคนนี้เพิ่นเป็นนัก entertain ไม่ให้เครียด ถ้าเราเครียดเราจะกดดัน
บ่ท่านได้ใกล้เวลาบ่คือจังใด
แต่ว่า
บอกค่ะอีกประมาณ 30 นาที
ผู้อื่นอาจจะบ่เครียดแต่ว่าพ่อเครียดเครียด
เครียดเรื่องอย่าง
เครียด
เครียด
ชีวิตส่วนตัว
อ๋อ อันเครียดเรื่องแม่ปานบ่ค่ะ
ชีวิตส่วนตัวโอ้ เอาแล้วออกจากชีวิตพ่อ
มือขึ้นเราก็โทรมาหาอยู่เด้
โทรหาไผ
โทรมาหามิวลัสดาว่า
โทรไปว่าจังใด
โอ้ยเนาะ
พี่เข้มอยู่ไหมพะนะ แน่
เราคือหูว่าพ่อไปอยู่กับหมิว
โอ้ยพ่อต้องเคลียร์น้ำเล่าเด้
ความ
ค่ะ
อย่าสิให้เราไปโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้เด้อค่ะ
ลับ
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
สำหรับศิลปินที่สิเขามาสู่อ้อมกอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงและลำเพิ่นโชว์นะคะ
หลายคนอยู่เด้อนี่
เลี้ยนลูกกับพวกหนูไว้หลายๆค่ะ
ไปเพิ่นสิเรียนรู้น้ำผู้อื่นไปเรียนรู้น้ำผู้อื่นจะครูบาอาจารย์หมอลองหมอลำไป
บ่แมนการลองการล่ำหมายถึงว่า FC เฮามีทุกระดับประทับ
เหรอ
แมนค่ะ
ครับ
แมนอย่าหวั่นไหวกับคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นทางลบๆเด้อค่ะ เพราะว่าบางคนน่ะสิคิดว่าเขามา โอ้ยดนตรีเสาแฮง
เศร้าอีกแล้ว
เริ่มเศร้าแล้ว
เขามาเพื่อมาหางานหาเงินเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ครับ
ถ้าแม่นไปอ่านคอมเมนต์เพียงคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวอ่ะมันเฮ็ดให้เฮาหวั่นไหวอีหลีคืออยากบอกทุกคนว่าถ้าเจอคอมเมนต์แบบลบๆคือผ่านได้ก็ผ่านเนี่ยค่ะห้ามอ่านห้ามอิหยังเฮาเสพแต่ข้อความที่แบบมันดีที่สุดก็พอแล้วเพราะว่าถ้าเสพข้อความลบๆอ่ะมันสิบ่มีพลังแบบพลังเฮ็ดงานพลังบวก
ครับ นั่น ครับ
คืออันนี้เป็นข้อคิดที่หนูเคยผ่านมาเพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านดราม่ามาคือกัน
จ้ะ
ค่ะ
ปาดอีหล่ามีสาระก็พี่เข็มอยู่เด้นี่
เอา
เบิ่งเด็กหน่อยเขานี่แม่เจ้าก็ได้
ก็อยากบอก